สวัสดีครับกลับมาเจอกันกับ Good Life Channel นะฮะ โอ้โหสองวันก่อนนะครับ มีน้องทยอยทักเข้ามาเต็มเลยนะฮะ ว่าเฮ้ยพี่ทำยังไงดีฮะ สินค้าในตะกร้าของผมมันกำลังจะหายไป <laughs> ผมก็ไอ้มันจะหายไปได้ยังไงนะฮะเขาก็บอกว่าตัวสินค้านะฮะที่เขาประมูลได้ มันมีเวลานับถอยหลังนะฮะ ผมจะทำยังไงดี มันจะหายไปในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ผมก็เลยเข้ามาดูนะฮะ โอ้โห เพิ่งจะมาเห็นในวันนี้เองนะครับ หลังจากแอปของผมมันอัปเดตนะฮะ มันมีสติ๊กเกอร์ขึ้นมาว่า เร็วเข้าชำระเงินได้เลย สินค้าในรถเข็นของคุณกำลังจะถึงหายไปแล้วนะอ้าวเขียนยังไงงง <laughs> คุณไปแก้ด้วยคุณพิมพ์ผิดนะไอ้คำว่าถึงไม่มีนะ โอ้โหเซ็งเซ็งโอ้โหพิมพ์ผิดงี้ไม่ดีนะฮะ <laughs> อ่ะมาดูนะของผมนี่เซ็งยิ่งกว่านะฮะเออใช่มันกำลังจะหายไปจริงๆด้วย และบางส่วนมันก็ได้หายไปแล้วนะฮะนี่มีเวลาให้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการทำการชำระเงิน หรือว่าทำการสั่งซื้อนั่นเองนะครับ โอ้ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูของผมมันหายไปนะฮะ มีบางตัวที่มันหายไป มันก็คือเจ้านี่นะฮะ หลอดไฟรูปจานบินนะฮะ ยู เอฟ โอ Bro เนี่ยนะครับ มันหายไปนะฮะ การประมูลนะฮะ ผมประมูลวันที่ สิบ นะครับ แสดงว่าการจับเวลานะฮะ เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบ เป็นต้นมานะฮะ ส่วนใครที่ประมูลก่อนวันที่ สิบ นะฮะ สินค้าคุณจะอยู่ไปตลอดกาลนะฮะ ยกเว้นกับพวกสินค้าที่มันกดบวกไม่ได้ฮะ อันนั้นหายแน่นอนนะครับ วิธีคือรีบซื้อด่วนนะฮะ ถ้าคุณประมูลได้ของที่ไม่สามารถกดบวกได้แสดงว่า เออ มันอาจจะเป็นของที่มันต่ำกว่าราคาขั้นต่ำที่ Chilindo ตั้งไว้นะฮะ <laughs> ส่วนสินค้าช่วงนี้ครับ ก็ยังถือว่าประมูลได้ในราคาที่ไม่แพงเท่าไหร่นะฮะ เชื่อว่าอาจจะไม่มีบอทนะฮะในการดันราคานะฮะ แต่ว่าอาจจะมีเกียนนะฮะ <laughs> ช่วยกันดันเนี่ยฮะสำหรับน้องๆนะอย่าไปกดประมูลเล่นนะ โอ้โหไปกดประมูลปั่นราคาเล่นนะทำของแพงนะฮะ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการประมูลนะฮะ Chilindo เลยอัปเดตแอปพลิเคชันให้ประมูลได้ถูกแล้ว แต่ว่ามีจำกัดเวลาในการสั่งซื้อก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ ฉะนั้นคุณประมูลได้ราคาที่ถูกก็นะฮะกดสั่งซื้อไปเลยแล้วกันนะครับ ถ้าสมมติว่าเป็นสินค้าที่คุณอยากได้ แต่ถ้าเป็นสินค้าที่คุณอยากจะประมูลเพื่อทดลองดูว่าราคามันเท่าไหร่ ก็ปล่อยให้หมดเวลาไปก็ได้นะฮะ ส่วนการกดลบนะฮะ ไม่สามารถจะเอามาเก็บในสินค้าที่จัดเก็บได้ถาวรนะฮะ มันก็จะถูกลบตามเวลาที่ตั้งไว้เหมือนกันนะฮะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ ยังไงก็ประมูลกันด้วยความสนุก แล้วก็อย่าไปกดประมูลเกรียนๆจนให้ราคามันปั่นกันเล่น ไม่เอานะน้องๆ ไม่ดีไม่ดี ส่วนวิธีแก้นะฮะ ทำยังไงให้ของมันไม่หายนะฮะ ผมบอกงี้แล้วกันครับ คุณเข้าไปที่ช่อง T Sniper นะฮะ เข้าไปค้นๆดูนะฮะ ในคลิปเก่าๆ ใครตาดีบางทีอาจจะเจอนะจ๊ะ วันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากชอบก็กดแชร์ไว้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม Good Life Channel ด้วยแล้วกัน วันนี้ไปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย